โอ้ยทะเลหมอกหน้าบ้าน พูน พูนเห็นบ่ โอ้โห หมอกจางๆและควัน ยามมื้อเช้าก็ได้เบิ่งทะเลหมอกเว้ย บ่ต้องไปเบิ่งฮอด ภาคเหนือดอกเด้อนี่ ทะเลหมอกหน้าบ้าน อืมมาแล้วติ ไปไปกินผลไป เดี๋ยวเออ นั่นนั่นนั่น อืมเอา กินเลย